ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะทาทาสี่ประตู เบื้องต้นนะฮะอันนี้ลูกค้าแจ้งว่า แอร์มีปัญหานะครับ แล้วก็หม้อน้ำรั่วอันนี้ลูกค้าถอดไว้อยู่นะ ดูหน้าคลัตช์คอมนะฮะ ไม่ อ่าแต่ดูก่อนนะว่าเป็นอะไรลองเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมดูก่อนว่าใช้ได้ไหมนะฮะ หม้อน้ำนะ ดูหม้อน้ำ หม้อน้ำก็ น่าจะรั่วพลาสติกขอบนี้ เดี๋ยวลองเอาไปเช็คก่อนนะแล้วก็ล้าง ล้างใหม่ ความเสียหายนะเดี๋ยวลูกปืนแตกมาเลย อ่า เรียบร้อย เปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะ มีพัดลม มีพัดลมคอนเดนเซอร์กับฟิวส์พัดลมตัวหนึ่งนะ เพิ่ม
อันนี้ได้ทำการถอดออกมาล้างนะฮะ ล้างเศษสนิมคราบตะกันออก แล้วก็ฝาแตกนะฮะ เดี๋ยวทำฝามิเนียมใส่ให้เข้าไปใหม่นะฮะ อันนี้ร้าว
หม้อน้ำนะไปเปลี่ยนฝาข้างงานปั๊มขึ้นรูปนะ ฝาข้างงานปั๊มขึ้นรูป หลังจากแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะประกอบอ่าเรื่องเปลี่ยนชุดหน้าโค้งหน้าคลัตช์ใส่หม้อนงหม้อน้ำนะมาลองขับวิ่ง test กันดูนะฮะ ตอนนี้แอร์เย็นปกตินะครับ แอร์เย็น ก็วิ่งดีอัตราการเร่งดีนะฮะ มาทดสอบเกี่ยวกับ ลูกค้าแจ้งเบื้องต้นว่ารถวิ่งไม่ออกนะฮะ ก็ช่วงล่างข้างหลังโยนโยน ลองขับ test ดูนะว่า ปกตินะเนี่ย อัตราการเร่งก็ดีนะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้ง รถน้ำหายนะครับแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะอ่าอันนี้ที่ตรวจเช็คก็คือชุดหน้าคอมค่าคลัตช์คอมแอร์มีปัญหาเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์คอมนะพัดลมคอนเดนเซอร์ไม่ทำงานฟิวส์ขาดนะฟิวส์พัดลมคอนเดนเซอร์นะแล้วก็ อ่าเปลี่ยนคือฝาข้างมีเนียมหม้อน้ำนะหม้อน้ำรั่วนั่นเอง อ่าอันนี้ก็ทำแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ